มืดแล้วค่ะ ที่นี่อเมริกา เอาปิ้งย่างไปให้แม่ย่า มีอย่างแน่เห็นบ่ มีไก่ มีเนื้อ มีไก่สองปีก แม่ย่ากินคนเดียวจ้ะ ก็ต้องนึกถึงเพื่อนค่ะ สาวจันค่ะสิไปส่งก่อน แลกกับเงินหลายร้อยเหรียญ <laughs> อิ้วแลกกับเงินหลายร้อยเหรียญแบบตัว อืม นั่นเลยค่ะ พูดถึงแม่ย่าเนาะ สาวจันก็ได้เงินช่วยเหลือจากแม่ย่าหลายสิ่งหลายอย่างหลายเยอะเยอะมาก เยอะมากที่สุดของที่สุดเลยแหละ อ่าฮะ ก็คือ แม่ผัวของสาวจันอ่ะ ก็เหมือน แม่ผัวฝรั่งทั่วไปนั่นแหละค่ะ ก็อยู่ที่เราว่า โอ้ยมืดเนาะพี่น้อง ก็อยู่ที่เราว่าเราจะทำตัวแบบไหน ให้เขารักเขาสงสารไหมเราต้องทำตัวแบบไหน เราต้องขยันก่อนเด้เอาตัวรอดก่อนนะพี่น้อง เราต้องเอาตัวรอดก่อนก่อนที่จะ ให้ใครช่วยเหลือเรานะเราต้องแบบ ทำให้ครอบครัวเราอบอุ่น เราไม่ต้อง มีปัญหากันกับครอบครัวเรานะ ถ้าสามีเรา มี เอ่อ มีพ่อแม่ที่ <coughs> ไม่ใช่คนที่มีลูกเยอะอยู่แล้วเนาะเพราะ คือแม่ผัวสาวจันน่ะมีลูกชายคนเดียว ลูกสาวคนเดียวเนาะนั่นแหละค่ะ เขาก็เลย ช่วยเหลือได้ไม่ไม่ ไม่ลำบากเท่าไหร่ค่ะ สาวจันก็ได้บุญเนาะ ได้บุญมีบุญวาสนา ได้มาอยู่กินที่อเมริกาโดยที่ว่าไม่ต้องลำบากนะสาวจันเป็นคนขยันขายนั่นขายนี่ขายนู่นจนแม่ผัวว่าเอ้ยขยัน อืม ขยันทำไมลูกสาวลูกสะใภ้ฉันขยันจังเลยแม่ผัวว่านะอืม ขนาดสาวจัน ขายออนไลน์นะแม่ผัวของฉันนะแม่ผัวของสาวจันนี่แหม ยัง เอ่อยังบอกเพื่อนๆ ของเขา ให้ซื้ออุดหนุนสาวจันแม่พี่น้องจ้าโอ้ยเป็นตาหักเป็นตาแพงเนี่ย ลูกสะใภ้ฉันขายนั่นขายนี่ก็คือแต่เราไม่ใช่ไปยัดเยียดนะ ไม่ใช่ไปยัดเยียดเขาจะมาซื้อของเราเองเขาจะมาซื้อของเราเองพี่น้อง อืม นั่นแหละ ที่นี้น่ะ สาวจันก็เลยอ่า ก็เลย เก็บความดีของตัวเองเอาไว้ว่าตัวเองอ่า ทำตัวแบบไหนน่ะ ก็จะทำตัว แบบนั้นเรื่อยๆ คือให้เขาอยู่เป็นเขาเออกับแม่ย่าน่ะ ให้เขาอยู่เป็นเขา เอามืดๆนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวทางไปบ้านแม่ย่า จะได้ดูนะว่าเพราะว่าสาวจันสตาร์ทกี่นาทีสาวจันจะ ขับช้าๆสาวจันจะพา นี่เห็นไหมทางไปบ้านแม่ย่าสาวจันนี่ ก็ห่างจากบ้านสาวจันนี่สามนาทีสี่นาทีนี่แหละ เออ ถ้าไปแบบ เร็วๆก็ห้านาทีเพราะว่า อยู่ใกล้กับพิซซ่าสาวจันทำงานนะอืมนั่นแหละ อากาศดีค่ะวันนี้น่ะ ไปค่ะไปกับสาวจัน เอาไก่ไปฝากแม่ อืม แม่ก็รู้ว่าทำ YouTube แม่ก็รู้ว่าได้เงิน YouTube คือแบบว่าคือเราไม่นิ่งดูดายนะหาเงินเข้าบ้านนะพี่น้องได้น้อยได้มาก ไม่เป็นไรค่ะขอให้เรา ขอให้เราไม่ไม่ ไม่ขี้เกียจนะแม่ใครจะชอบลูกสะใภ้ขี้เกียจไม่มีใครชอบนะ อืม ไม่มีใครชอบได้คนขี้เกียจขนาดเราได้ผัวขี้เกียจเรายังไม่ชอบเลยเนาะใช่ไหม ผัวได้เมียขี้เกียจใครก็ไม่ชอบจะไปนั่งหลังอานกินอยู่เนาะมันไม่ใช่เด้พี่น้องเออ ก็ต้องเราต้องขยันน่ะ ใครที่มาอยู่อเมริกาน่ะขยันน่ะรวยทุกคนนะรวยทุกคนเด้งานการ ก็มีทำ ร้านพิซซ่งพิซซ่าร้านอาหารไทยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเงินทอง เยอะมหาศาล ทำงานอะไรก็ได้หมดขอแต่อย่าขี้ข้านแค่นั้นแหละ อืม นี่บ้านแม่ผัวสาวจันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวสาวจันจะ พาไปส่ง จอดกลับหน้ากลับหลังก่อน แล้วแม่ก็จะรู้เองแหละอีนี่มันมาทำไมไม่ได้โทรบอกแกนะ ไม่ได้โทรบอกแม่ผัวนะ อืม โอเค เอาไปก่อน นี่บ้านแม่ผัวสาวจันปิดบ้านเฉยแล้ว เออ ไปก่อน ปลดเกียร์แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะมีหมาตัวหนึ่งตัวใหญ่ โอ้ยก้าวขาลงขาหน่อยโพด เดี๋ยวจะกดกิ่งนี่จะมีนี่ให้เนี่ย I have food for you mom โอเคเอาคือเอาเกือบว่างไว้เนาะบัด ติงติงติง Chicken barbecue.
Get down, get down, get down.
Okay, bye.
Is that okay?
I in YouTube. Yeah.
So far.
<laughs>
Thank you, honey.
Bye, yeah, bye bye. ไปละได้แล้วเรียบร้อย ส่งแล้วกันแล้ว แม่ผัวสาวจันไม่ให้เห็นหน้าหรอก <laughs> ก็คือไม่ได้ขออนุญาตแกนะมีนิดนิดหน่อยๆก็ส่งไปน้ำใจเห็นไหมน้ำใจของคนเรานี้นะมันก็ยังใช้ได้นะพี่น้องมันก็ยังใช้ได้เออน้ำใจของคนเรามันก็ยังใช้ได้อืมถ้าเราไปนี่ไฟมันก็จะดับอีกฉะนั้นก็อัดเรื่อยๆเนาะเปิดไฟเนาะเออเปิดไฟสว่างบอกเปิดอันเดียวพอไปไป <laughs> อยู่ในหมู่บ้านพี่น้องเออรถไม่มีเลยนะมีแต่จอดรถมีแต่จอดเนี่ยเออเห็นไหมกี่นาทีห้านาทีเออห้านาทีเห็นไหมจากบ้านสาวจันมาบ้านแม่ย่านะห้านาทีเออเงียบพี่น้องเอ้ยสาวจันซื้อบ้านเงียบแถวนี้ถ้าใครจะมาซื้อแถวนี้มันก็แพงเลยเด้บัดนี้อาจจะไม่แพงสำหรับคนที่มีเงินเยอะๆเนาะไม่แพงไม่แพงแล้วสองหมื่นห้าสองแสนไม่ใช่สองหมื่นสองแสนเหรียญห้าหมื่นขึ้นแล้วเนี่ยอืมสาวจันจำผิดจำถูกหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นสาวจันไม่ใช่แนวสาระเนาะพี่น้องเออสาวจันไม่ใช่แนวสาระแต่เป็นแนวที่อืมเป็นแนวที่เอ่อแนวที่หยังเป็นเป็นแนวครอบครัวอืมแนวสาวจันอะเป็นแนวครอบครัวเออเมื่อก่อนบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านบ้านที่ติ๊กเปิดไฟเด้อที่เปิดไฟเด้อก็จะเป็นบ้านแม่ย่าย่าทวดเนี่ยที่เปิดไฟเนี่ยก็จะเป็นย่าแม่ทวดแต่ขายไปแล้วเออขายไปแล้วนี่แหละก็จะอยู่ตรงข้ามกับแม่เจนนี่นั่นแหละหนึ่งสามสองหกอืมเป็นบ้านแม่ทวดย่าทวดแหละอยู่ใกล้ๆกันซื้อเงินสดกันหมดเลยดิอืมจ่ายแล้วเรียบร้อยดิแม่ย่าแม่ผัวอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วอะจ่ายบ้านเบิดแล้วไหมหมดแล้วบ้านหมดแล้วส่วนสาวจันอืมแม่ย่าก็ช่วยจ่ายค่าบ้านหมดแล้วไหมอืมแม่ย่าย้ายมากี่ปีนะสองสามกี่ปีวะ ไม่ถึง ถึงห้าปีหรือเปล่าเนาะจ่ายหมดแล้วแต่สาวจันเนี่ย น้องคออายุสิบเอ็ดปี สิบสองปีเอาตีไปสิบสองเออ ก็จ่ายหมดแล้ว โอ้ย แบบ เราก็แบบ ทุ่มทุ่มสุดตัวเลยจ่ายหมดทุ่มสุดตัวเลย ก็เลยตอนนี้น่ะตอนนี้น่ะ ปีนี้น่ะทั้งปีนี่แม่ พอพอจ่ายแล้วก็ได้เงินจากรัฐบาลดิที่รัฐบาลแจกแจกแจกให้ทุกคนน่ะสาวจันก็โอ้ได้เก็บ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  เก็บแล้วก็ส่งให้ทางบ้านสกลนครด้วยพี่สาวน่ะอืม ส่งไป ส่งไปตอนนั้นสามพันเหรียญ แจกสี่บ้าน พี่โบพี่จัน พี่ทุยแม่กบพี่แหละห้าบ้าน ให้เขา แยกกันเอง อืม ให้เขาแยกกันเอง ให้เขาแยกกันเอง อันนี้มันเป็นวงเวียนเพราะว่าบางที ฝรั่งมันก็ไม่ ไม่เปิดไฟเลี้ยวไฟยังเด้แถวหมู่บ้านเนี่ยมันไม่เปิด มันจะไม่เปิดเออมันจะไม่เปิดอืม อาจารย์ก็จะขับง่ายๆสบายๆโอเค ละ ไปแล้วบ้านนี้เนี่ยอย่าตามหลังมาเด้อสาวจันซีเลี้ยวขวา สาวจันจะเลี้ยวขวาไป ไปให้มันสบายๆง่ายๆ อืม นั่นแหละ ต้อง อ่า สาวจันลืมไปว่าคุย YouTube นะต้องฉะฉานคำพูดต้องฉะฉานเสียงใสชัดแจ๋วเออบางคนเสียงค่อยก็ซื้อไมค์มาเอาซื้อไมค์เอา เนาะ นั่นแหละ ขับรถ <laughs> อยู่นี่แหละอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะเนาะเมื่อกี้ก็ไลฟ์สดไปแล้วนะก็ติดพันเนาะสวัสดีค่ะไปละ